สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมมหาแหม่งครับ วันนี้ผมก็มาพบเจอกับทุกคนทุกท่านกับบรรยากาศในท้องไร่ท้องนา ที่ซึ่งจะเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่ห่างกันแทบจะไม่ได้สักเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็ เป็นบรรยากาศเนาะนะครับผมที่เอามาบอกเล่ากันนะครับผมวันนี้ผมก็เลยหยิบยกประเด็นในท้องไร่ท้องนามาฝาก เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมเพราะว่า คือเวลาเราอยู่กับอะไรที่มันแบบ ยาวๆนะครับผมเราก็จะมีเขาเรียกว่าความผูกพันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งพืชทั้งคนทั้งสัตว์นะฮะเราก็เลยจะมีความผูกพันกันและเราจะ เวลาเราดูแลอะไรแล้วมันได้ผลตอบแทนกับเราเรายิ่งมีความ ผูกพันกันยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะเอาประเด็นในนาข้าวนะครับผมมาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่าน เอารับทราบนะครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานในการเอาไป ปรับปรุงแก้ไขหรือเตรียมรับมือปัญหาต่างๆในท้องไร่ท้องนาวันนี้ผมก็เลยจะหยิบ สรุปประเด็นปัญหานะครับผม สรุปประเด็นปัญหาที่ทำให้ได้ผลผลิต น้อยหรือได้ผลผลิตไม่เต็มไร่เต็มนาก็แล้วกันนะครับผม แน่นอนครับผมก่อนอื่นที่ไปตรงนั้นนะฮะก็ ท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยนะครับผมบางคนบางท่านที่ดูเราอยู่นะครับผมก็ อาจจะยังทำผลผลิตได้ไม่เต็มเกวียนหรือไม่เต็มไร่นะครับผมก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะทำยังไงทำไมถึงได้ ข้าวก็หว่านพันธุ์เดียวกัน ปุ๋ยก็ใส่เหมือนกันยาก็ฉีดเหมือนกันแต่ทำไมฉันยังไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ จะเรียกได้ว่ามัน การจัดการนะครับผมการจัดการเนี่ยมัน ถึงจะทำเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ แต่ละพื้นที่แต่ละการจัดการแต่ละ เขาเรียกว่าจุดเล็กจุดน้อยนะครับผมที่มันแตกต่างกันมันก็ทำให้ผลได้ผลเสียมันต่างกันเหมือนกันนะครับผม คือ อาจจะมองว่าฉีดยาเหมือนกันอาจจะใส่ปุ๋ยเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยครับผมแต่สุดท้ายมันได้ไม่เหมือนกันแน่นอนครับผมแม้แต่แปลงเดียวกันเองเราใกล้กันติดกันเองแท้เราก็ยังทำได้ไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่แปลกใจอะไรแต่ทีนี้ผมก็เลยพยายามที่จะสรุปประเด็นปัญหาโดยภาพรวม มาบอกให้ทุกคนทุกท่านทราบว่า ปัญหาหลักๆใหญ่ๆเลยที่ทำให้เราได้ผลผลิตน้อยต่ำหรือได้ผลผลิตไม่เต็มไร่เต็มนานะครับผม มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับผมหนึ่งนะครับ ปัญหาแรกเลยนะครับผมก็คือการเลือกสายพันธุ์ข้าวที่ไม่ตรงกับท้องไร่ท้องนาของตัวเองนะครับ การเลือกสายพันธุ์ข้าวเนี่ยนะครับผมมีความสำคัญ นะฮะ บางทีนาล่มบางทีนาดอนบางที นา ถ้าเป็นอีสานเรียกดินเอียดดินเอียดคือดินเค็มนะฮะบางที มีดินเปรี้ยวนะครับผม การเลือกสายพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์ มันมีคุณลักษณะที่ชอบและไม่ชอบแตกต่างกันออกไปถ้าเราเลือกได้ตรง มันก็จะเริ่มง่ายนะครับผมอย่างนาผืนเนี้ยนะครับ ลองทำข้าวหนักมาก็แล้ว ลองทำข้าวอายุกลางมาก็แล้วลองทำข้าวเบามาก็แล้วนะครับผมสรุปแล้ว แปลงนี้เหมาะที่สุดก็คือข้าวเบานะครับผม อาจจะด้วยสภาพแวดล้อมด้วยนะฮะอาจจะด้วยสภาพน้ำด้วยดิน หรืออากาศที่เราเจอด้วยนะครับผมสรุปแล้วแปลงนี้เองนะครับผมก็ชอบข้าวเบาเราถึงพยายามหันมาทำข้าวที่อายุร้อยวันลงมานะครับ อันนั้นคือปัญหาแรกนะครับ สองก็คือปัญหาโรคแมลงนะครับผมผมจะแยกเป็นปัญหาโรคนะครับ โรคเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนถ้าไม่เจอนะครับผมเห็นข้าวดีอยู่แล้วข้าวงามอยู่แล้วจะไม่ทำการฉีดพ่นเกี่ยวกับโรค อันนี้เป็นปัญหาที่ผมเจอมา หลายคนหลายท่านนะครับผมปล่อยให้ข้าวเล็กนั้นปล่อยให้โตมานะครับผมบอกว่าข้าวฉันไม่ได้เป็นอะไรนะ งามดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่พยายามฉีดสารป้องกันกำจัดโรค นะตั้งแต่ข้าวเล็กเนาะนะฮะแล้วก็ปล่อยยาวมาแล้วค่อยมาฉีดทีเดียวตอนสามถึง สามสิบสี่สิบวัน แล้วตอนนั้นก็อาจจะเริ่มมีโรคว่างให้เห็นประปรายแต่สุดท้ายโรคนั้นก็จะมาแสดงอาการเอาตอนที่ข้าวนั้น ท้องไปแล้วหรือออกรวงไปแล้วทำให้เกิดการระบาดรุนแรงและควบคุมไม่ได้เกิดกาบใบแห้งใบเน่าเน่าคอรวงเน่ายุบออกรวมตีบรวงตันออกเป็นเมล็ดด่างเมล็ดลายทำให้ผลผลิตเสียหายตามมานะครับ ทีนี้ตัวที่ต่อมานะครับผมคือแมลงแมลงเนี่ยนะครับผม แมลงเนี่ยแยกออกเป็นพวกแมลงทั้งกัดกินใบดูดกินใบรวมไปถึงหนอนด้วยแล้วกันนะครับผมแมลงนี่ก็เช่นกันครับ แมลงตัวแรกที่จะเจอเลยคือตั้งแต่ข้าวเล็กก็คือเพลี้ยไฟบางคนบางท่านไม่ยอมใส่สารกำจัดเพลี้ยไฟ มองว่าเป็นการสิ้นเปลืองไปเปล่าๆข้าวยังเล็กอยู่ยังไม่ต้องใช้นะครับผมนั่นคือความคิดที่ทำให้เกิดการผิดพลาดตั้งแต่แรกต้นเลย นะครับ การที่เราจะป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้นะครับผมเบื้องต้นนะฮะเราต้องใส่สารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูเพื่อที่จะให้ข้าวนั้นมีภูมิต้านทานไม่ให้มันเกิดการเข้าทำลายนี่แหละนะครับผมมันถึงเป็นการป้องกันนะครับผมเรียกว่าเป็นการป้องกันถ้าเกิดเราจัดการตั้งแต่ที่แรกนะครับผมข้าวมันก็จะแกร่งพอมันแกร่งปุ๊บมันก็จะมีภูมิต้านทาน มีภูมิต้านทานมันก็จะเกิดปัญหาพวกนั้นน้อยลงนะครับผม ดังนั้นควรใส่ทุกครั้งนะครับผมทั้งยาคุมยาคุมฆ่านะครับผมและต่อมานะครับผมอ่าเลือกพันธุ์พืชแมลงโรคนะครับวัชพืชนะครับ การกำจัดวัชพืชเนี่ยแน่นอนครับว่า จะบอกให้เป็นสูตรตายตัวในหนึ่งรุ่นหนึ่งฤดูเลยก็บอกไม่ได้ นะครับแต่ละน้ำแต่ละรุ่นแต่ละฤดูก็มีปัญหาที่แตกต่างกันแม้แต่แปลงที่ผมเจอเองนะครับผมก็มีปัญหานะครับผมแต่ว่ารูปแบบการลักษณะการจัดการเราควบคุมน้ำให้ดี เรา จัดการการเข้าการออกของน้ำให้ดี ปัญหาวัชพืชเหล่านี้มันก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยนะครับผมเนาะดังนั้นเกี่ยวกับวัชพืชเนี่ยถ้าเราจัดการน้ำได้ดี วัชพืชมันก็น้อยลงได้ดีด้วย ดังนั้นถ้าเกิดมันเป็นนาของตัวเราตัวเราเองอยู่แล้ว การลงทุนในการปรับพื้นที่หรือพื้นน้ำนะครับผมแหล่งน้ำที่จะเข้าจะออกให้ดีให้เรียบร้อย พร้อมสำหรับสถานการณ์การเข้าออกการออกของน้ำได้ ปัญหาเรื่องวัชพืชก็จะลดน้อยถอยลงไป หรือเป็นปัญหาที่น้อยลงไปด้วยนะครับ ต่อมานะครับผมอ่ะแมลงในช่วงที่อีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของพวกเพลี้ยพวกแมลงศัตรูต่างๆที่จะเข้ามาตามทีหลัง พวกนี้มันเป็นแมลงปากดูดครับ อย่างปีนี้ล่าสุดเราก็เจอแมลงแมลงหวี่ขาวถูกไหมฮะมันก็เป็นหนึ่งในแมลงปากดูดที่เพิ่งเคยเจอเหมือนกันการเข้าทำลายข้าวนะฮะโดยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในพวกไม้ผลส่วนใหญ่เนาะนะครับผมแต่ปีนี้มันเข้ามาทำลายข้าวแน่นอนครับปีถัดไป มันก็มันก็จะเริ่มมีนะครับผมถ้ามันได้เข้ามาหนึ่งปีแล้วแน่นอนครับปีถัดไปมันก็จะเริ่มมีดังนั้น ถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วว่าแมลงเหล่านี้มันเข้าเราควรใช้สารป้องกันและกำจัด แมลงปากดูดทิ้งไว้นะครับผมสารพวกนี้นะครับผมผมจะใช้ช่วงท้องที่ผมบอกแนะนำไปทุกครั้งอยู่แล้วว่าผมใช้พวกกลุ่มไพมิโทซีนซึ่งมันเป็นสารป้องกันกำจัดแมลงปากดูดได้ค่อนข้างดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลี้ยเองทั้งแมลงปากดูดอื่นๆเองก็ดีมันสามารถป้องกันได้ดังนั้นทำไมแปลงที่ผมจัดการมามันไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่มีหรือมีน้อยและเราจัดการทันครับ เนาะอันนี้คือเป็นเรื่องราวเป็นปัจจัยและตัวหนึ่งปัจจัยที่สามปัจจัยที่สุดท้ายนะครับผมก็คือ ปัจจัยในเรื่องของการจัดการน้ำครับ การจัดการน้ำที่ดีนะครับผมในช่วงแรกนะฮะก็คือช่วงที่ข้าวเล็กๆอยู่เราจำเป็นต้องมีน้ำใส่เข้าไปในท้องไร่ท้องนาเพื่อหนึ่งกำจัดแมลงศัตรูและสองก็คือกำจัดวัชพืช นะฮะถ้าเราไม่มีน้ำเราจะจัดการพวกนี้ค่อนข้างลำบากเลย นะครับผมถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องใช้น้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงกำจัดหญ้าวัชพืชเนี่ยนะครับผมเราต้องมีทันทีถ้าเราจัดการน้ำได้มันก็คือทุกอย่างมันก็จัดการได้ หรือแม้แต่การฉีดสารต่างๆนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าฉีดแมลงฉีดเพลี้ยต่างๆฉีดหนอนต่างๆมันต้องมีน้ำถ้ามันไม่มีน้ำมันก็ฉีดแล้วป้องกันได้ยากนะครับผมก็เลยบอกว่าการจัดการเรื่องเหล่านี้มันจำเป็นต้องมีเริ่มต้นจากการจัดการน้ำถ้าเราจัดการเรื่องพวกน้ำได้จัดการเรื่องพวก ทางเข้าทางออกของน้ำได้ปรับที่ปรับทางได้เสมอได้นะครับผมปัญหาวัชพืชก็น้อยลงปัญหาโรคแมลงก็น้อยลงและข้าวก็ยังแกร่งอีกและสุดท้ายเลยนะครับผมก็คือ การเลือกใช้สารอย่างถูกต้องและตรงตามอายุของสาร อันนี้ก็สำคัญนะครับ การเลือกใช้สารเนี่ยบางคนมองว่าหนึ่งฉันเลือกที่ราคาถูกฉันเลือกที่เหมือนกันฉันเลือกที่ใกล้เคียงกันใช้ได้พอพอกันใช้ประคองไปก่อนอะไรเหมือนกัน อันนี้ผมมองว่ามันไม่ผิดหรอกนะครับผมไม่ผิดหรอกแต่ว่า มันจะมักจะไม่ค่อยคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เราได้เจอนะครับ ผมเลือกใช้สารเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเลือกใช้เห็นไหมครับว่าเราจะเลือกใช้สารที่มี เรียกว่าต้นทุนสูงแหละนะครับผมหรือราคาแพงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาที่เขาใช้กันนะครับ แต่ผลที่ตามมาก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมเห็นไหมครับว่าผลผลิตมันไม่ได้เสียหาย มันได้ผลผลิตที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราลงทุนไปและมันไม่ต้องมานั่งเสี่ยงว่า อันนี้จะเป็นหรือเปล่าอันนั้นจะโดนหรือเปล่านะครับผมผมจะไม่ค่อยนั่งเสี่ยงเรื่องพวกนั้นนะครับผมเราลดลงไปแต่เราจะไม่ได้บอกว่าโอ้นี่ก็ใช้เหมือนกันได้อันนี้ก็แทนกันได้ไม่เอาผมจะไม่เอาแบบนั้นนะครับผมผมจะใช้เป็นในเรื่องของตัวไหนที่แบบ ชัวร์ๆดีกว่าคุณภาพนะเลือกคุณภาพดีกว่า ไม่ต้องมาเลือกลงราคาสุดท้ายแล้วผลผลิตที่เราได้เราคุ้มเราได้ผลผลิตที่เยอะเพิ่มมากขึ้นราคาที่ดีมากขึ้นไม่โดนหักมากขึ้นเราก็จะคุ้มทุนและเราจะเหลือกำไรค่อนข้างมากขึ้นนะครับผมดังนั้นเวลาการเลือกสารต่างๆนะครับผมผมจะเลือกเอาที่ มันคุณภาพดีและคุ้มค่าต่อการฉีดพ่นต่อการใช้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนะครับผมไม่ต้องมากังวลว่าต้องใช้ซ้ำใช้อีกอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมานั่งกังวลตรงนั้นและสุดท้ายนะครับผมราคาที่ได้หรือมูลค่าที่ได้กลับคืนมามันก็จะคืนทุนให้เราเองและมันก็จะส่งผลกำไรให้เราเองนะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปกังวลตรงนั้นนะครับผมแล้วอีกอย่างที่พ่วงมากับการเลือกสารก็คือ อายุของการใช้สาร นะครับบางคนเลือกใช้สารประเภทสัมผัสนะฮะแล้วเอามาฉีดทีนึงทิ้งระยะห่างเป็นสิบวันยี่สิบวัน มันแน่นอนครับคุณภาพมันจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น ประเภทของสารประเภทสัมผัสนะครับผมก็คือจะอยู่ได้แค่ประมาณสัก เจ็ดถึงสิบวันนะครับผมมันก็จะเสื่อมฤทธิ์เสื่อมถอยลงไปนะครับผมไม่ใช่ว่าสารนั้นไม่มีนะครับผมยังมีอยู่แต่ว่าคุณภาพในการป้องกันกำจัดของมันมันจะลดน้อยถอยลงไปแล้วนะครับผมถ้าเป็นประเภทดูดซึมเนี่ยสิบสี่วันสิบห้าวันอันนี้มันยังพอเอาได้ดังนั้น ระยะเวลาการฉีดพ่นสารระยะห่างการฉีดพ่นสารก็มีความสำคัญนะครับผมถ้าเรารู้ว่าประเภทดูดซึมเราก็กะไว้สักประมาณสักสิบถึงสิบสี่วันเราฉีดพ่นครั้งหนึ่งถ้าประเภท สัมผัสอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็ตกอยู่ประมาณสัก เจ็ดวันสิบวันเราฉีดครั้งหนึ่งหรือถ้าเราเอาบวกกันนะครับผมเราก็ฉีดระยะห่างที่ประมาณสัก สิบสี่ สิบห้าวันเราก็ฉีดครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นการป้องกันและคุมอยู่อย่างแน่นอนอย่างมั่นใจนะครับผมก็วันนี้ก็เลย หยิบยกประเด็นนะครับผมมาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้ลองเอาไปพินิจพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปนั้นนะครับผมเป็นประโยชน์มากน้อยเพียงใดให้นำเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในท้องไร่ท้องนาของตัวเองนะครับ ก็หวังว่า วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานให้หลายคนหลายท่านนะครับผมที่ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ดูเนาะนะครับผมถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่ดีแล้วนะครับผมก็ให้รักษาเอาไว้ส่วนไหนที่มัน ยังไม่ดีนะครับผมให้ลองเอาไปปรับปรุงนะครับผมส่วนของที่ผมทำก็พยายามพัฒนากันไปเรื่อยครับ อย่างเราเราไม่มีหยุดยั้งกันแค่นี้นะครับผมพืชเป็นครัวเสมอเราจะไม่หยุดยั้งนะครับผมเราจะพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็คง ฝากไว้กับประเด็นนี้นะฮะผมก็คือสรุปรวบรวมปัญหาในท้องไร่ท้องนาที่เราจะเจอได้ในหนึ่งครั้งหนึ่งฤดู นะครับผมมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเนาะนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องเราที่ทำไร่ทำนานะครับผมวันนี้ก็คงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันท่านใดที่มีคำถามสงสัยนะครับผมสามารถพูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมกับเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรหรือใต้ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก็จะเอามาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมตอบทุกคอมเมนต์ตอบทุกประเด็นคำถามอยู่แล้วนะครับผมก็วันนี้ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใด จะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ